ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับช่อง Mommy Tee News เช่นเคยติดตามข่าวช่องนี้ไม่มีพลาดทุกข่าวดีๆและก็เป็นข่าวที่เรื่องจริงที่นำมาฝากกันด้วยนะคะคลิปนี้เราอยู่ที่การเยียวยาเราชนะค่ะบนเว็บไซต์เราชนะ .com นี้นะคะก็จะมีปุ่มเมนูอยู่4ปุ่มนะคะเป็นปัจจุบันนะคะมีทั้งสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงและสีชมพูนะคะซึ่งก่อนที่เราจะใช้เราชนะนะคะเราต้องมารู้ก่อนค่ะว่า4ปุ่มนี้มีอะไรบ้างไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์หรือเสียผลประโยชน์ได้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตาม Mommy Tee News เลยค่ะชวนดูรายละเอียดต่างๆของโครงการเราชนะนะคะบนเว็บไซต์ www.raochana.com ที่ผู้อยากได้สิทธิ์เราชนะต้องรู้นะคะพร้อมจะมาอธิบายขั้นตอนการใช้งานของแต่ละปุ่มอย่างละเอียดเลย โดยหลักๆนะคะบนหน้าเว็บไซต์นี้ประกอบไปด้วย4เมนูนะคะได้แก่ประชาชนลงทะเบียนใหม่นะคะแล้วก็ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์และมีการทบทวนสิทธิ์และสละสิทธิ์นะคะโดยแต่ละเมนูมีหน้าที่และใช้งานเพื่อรับสิทธิ์เยียวยา 7,000 บาทดังนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะปุ่มประชาชนลงทะเบียนใหม่แถบสีแดงนะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้ได้เฉพาะประชาชนที่เข้าข่ายกลุ่ม3นะคะกลุ่ม3คือกลุ่มที่ไม่ใช่บัตรคนจนกลุ่มที่ไม่มีแอปเป๋าตังนะคะก็คือกลุ่มที่ต้องลงทะเบียน ซึ่งหากมีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์นะคะก็สามารถมาลงทะเบียนเว็บไซต์เราชนะ .com ได้เลยตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแต่เนื่องจากขณะนี้นะคะโครงการเราชนะหมดเขตลงทะเบียนไปแล้วดังนั้นหากผู้ใช้งานคลิกเข้าไปที่นี่ก็จะปรากฏว่าปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะ ปัจจุบันนะคะปุ่มเมนูดังกล่าวได้เปลี่ยนชื่อเป็นลงทะเบียนกลุ่มพิเศษแล้วนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มพิเศษหรือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อให้ได้รับสิทธิเยียวยาอย่างทั่วถึงไปแล้วค่ะ สำหรับปุ่มลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะคะตามหลักการแล้วเป็นปุ่มที่เปิดให้เจ้าหน้าที่ธนาคารใช้สำหรับลงทะเบียนเราชนะให้กับกลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะแต่ทั้งนี้ญาติหรือลูกหลานของกลุ่มพิเศษก็สามารถเป็นตัวแทนลงทะเบียนในเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะแถบที่2นะคะแถบตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ ใช้สำหรับผู้ที่เข้าข่ายกลุ่มที่ 3 ที่ลงทะเบียนเราชนะสำเร็จแล้ว และผู้ที่เข้าข่ายกลุ่ม 2 คือกลุ่มที่เคยลงชื่อในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ให้เข้ามากดเช็คสิทธิ์เราชนะเพื่อดูว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต่อมาปุ่มที่3นะคะปุ่มทบทวนสิทธิ์แถบสีส้มนะคะ ปุ่มเมนูนี้เนี่ยใช้สำหรับประชาชนกลุ่ม 3 และกลุ่ม 2 ที่เมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วเพราะว่าตนเองไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากเหตุผลว่าไม่ผ่านเกณฑ์รายได้พึงประเมิน ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะเป็นการใช้ข้อมูลตามภาษีปี 62 นะคะ โดยเรื่องนี้ภาครัฐได้รับพิจารณาและแก้ไข โดยให้ประชาชนสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้2รอบ พร้อมกำหนดให้ผู้ที่ต้องการทบทวนสิทธิ์นะ ต้องยื่นภาษีใหม่ปี 63 ให้สรรพากรไม่เกินวันที่ 8 มีนาคม 64 นะคะ สำหรับปุ่มที่ 4 ปุ่มสุดท้ายนะคะ คือปุ่มสละสิทธิ์หรือปุ่มแถบสีชมพูนะคะ ปุ่มเมนูสุดท้ายเป็นเมนูสำหรับกลุ่มข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่เป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในโครงการ แต่เกิดความผิดพลาดของระบบ และพบว่ามีการโอนเงินเยียวยาก้อนนี้ไปยังกลุ่มนี้แล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ภาครัฐได้ออกมาแก้ไขด้วยการเพิ่มปุ่มเมนูสละสิทธิ์บนเว็บไซต์ เพื่อให้กลุ่มนี้ได้กดสละสิทธิ์นะคะ ไม่งั้นถือว่าเป็นความผิดนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 4 ปุ่มนี้นะคะ เราก็เข้าใจกันคร่าวๆแล้ว ถ้าเรารู้หมดนะคะ เราก็จะรู้ว่าถ้าบางคนที่ลงทะเบียนไม่ได้ก็สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ หรือใครที่เป็นกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะได้ แต่มันเกิดความผิดพลาดนะคะ ก็ต้องกดสละสิทธิ์นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ